ปลายเส้นชีวิตแตกเป็นส้อม สวัสดีค่ะ พี่บีบุรพาพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูลายมือที่มีเส้นชีวิตแตกเป็นส้อมนะคะ นั่นหมายถึงบริเวณนี้เป็นเนินอสังหาริมทรัพย์ หมายถึงเจ้าชะตาจะเป็นคนที่มีอายุยืนสุขภาพแข็งแรง ในบั้นปลายชีวิตจะมีหลักมีฐาน มีทรัพย์สิน มีบ้านช่องอสังหาริมทรัพย์มากมายนะคะ แล้วก็มีลูกหลานคอยช่วยดูแล แล้วก็จะมีทรัพย์สมบัติทรัพย์สินต่างๆ เก็บไว้เป็นมรดกให้ลูกหลานที่ช่วยดูแลนั้นด้วย มือนี้จะเห็นว่าจะมีเส้นนะคะ เส้นอุปถัมภ์ตรงบริเวณเนินจันทร์พุ่งขึ้นมา แล้วก็จะมีเส้นพุทธที่ดีมากๆเลยค่ะ เจ้าชะตาก็อายุยืนจริงๆค่ะ อายุ 86 แล้วนะคะ เกือบจะ 90 แล้ว ในวัยนี้ถือว่าอายุยืนมากค่ะ เจ้าชะตาเป็นคนหัวการค้านะคะ ได้สอบถามว่าเห็นเส้นพุทธดีๆแบบนี้ทำธุรกิจหรือเจรจาค้าขายอะไรคะ เจ้าชะตาบอกว่าในวัยสาวนะคะ เปิดร้านขายทองนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ก็มีทรัพย์สินสมบัติจำนวนมาก ปล่อยให้เช่านะคะ ปล่อยให้บริษัทใหญ่ๆ เข้าเช่าทรัพย์สิน และเมื่อวัยที่ยัง 86 แล้วก็ยังดูแลกิจการของตัวเองนะคะ แต่ก็มีลูกหลานคอยช่วยดูแลทางด้านสุขภาพ ก็ขอบคุณนะคะ ลายมือดวงครูที่ให้ดวงครูไว้นะคะ เป็นวิทยาทานความรู้ค่ะ